น้องณดา คัฟเวอร์เป็นพี่ลิซ่า กบเห็นเสื้อกางเกงลูกสาว ลั่นแม่จะซื้อให้ใหม่ น้องณดาลูกสาวกบสุวนันท์หลังคุณแม่เพิ่งเผยภาพลูกสาวไปโรงเรียนวันแรก Year 6 ล่าสุดคุณลูกสาววัยรุ่นคัฟเวอร์เพลงพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์คุณแม่กบสุวนันท์โพสต์คลิปน้องณดาพร้อมแคปชั่นแซวลูกสาววัยรุ่นด้วยว่าเสื้อกับกางเกงหดหมดหรือเปล่านะ มามะแม่จะซื้อให้ใหม่ โดยชอนจินดาโชติคุณน้าผู้มีหลานสาวเหมือนกันก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าเป็นสาวแล้วนะพี่กบด้านกบก็คอมเมนต์ตอบกลับว่าเวลาก็ใกล้แล้วคิดถึงนะเธอขณะที่แฟนคลับแห่คอมเมนต์ทั้งแซวทั้งชมน้องณดาสาวแววตัวสูงหุ่นสวยนางแบบเลยอาทิมีกล้ามเนื้อตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะน้องณดาหุ่นสวยหน้าสวยน่ารักวัยใสๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องณดาน่ารักวัยรุ่นกำลังโตเสื้อผ้าทุกอย่างก็จะหดๆแบบนี้ค่ะคุณแม่กบคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโตเป็นสาวแล้วขายาวสวยมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักค่ะเต้นเพลงพี่ลิซ่าด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวัยรุ่นค่ะคุณแม่เป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ